ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ก็วันนี้เจอกันอีกแล้วในสัปดาห์ที่สิบสี่ จำได้ไหม สัปดาห์ที่สิบสี่ นั่นหมายความว่าในวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยเราเจอกันมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสี่แล้ว นานเนาะ หลายครั้งแล้วเนาะ ก็น่าจะคุ้นเคยกันแล้วนะคะ เอาวันนี้คุณครูก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลง สอง จำได้ไหม เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเป็นวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงครั้งที่หนึ่ง แล้ววันนี้ก็จะมีเพิ่มเติมให้ความรู้กับนักเรียนเป็น เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ก่อนอื่นมาดูวัตถุประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ ข้อหนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆได้ สอง ก็คือสามารถวิเคราะห์ถึงการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้ นั่นคือจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ก่อนอื่นนักเรียนมาวิเคราะห์วิถีชีวิตของคนในอดีตและปัจจุบัน นะคะ โดยนำตัวเลขนะคะ นำตัวเลขหน้าข้อความที่กำหนดให้เติมลงในตารางให้ถูกต้อง อ่า มาแล้ว อ่า อ่า มันจะมีข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดนะคะ มีข้อหนึ่งข้อเจ็ด แล้วก็จะมีวิถีชีวิตอดีตกับปัจจุบัน อย่างข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง ข้อความที่ว่าประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลัก นั่นคือหมายเลขหนึ่ง นักเรียนคิดว่าจะเอาหมายเลขหนึ่งไปใส่ในช่องวิถีชีวิตอดีต หรือจะเอาไปใส่ในช่องวิถีชีวิตปัจจุบัน อ่ะ ตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตอบแล้วใช่ไหม นั่นคืออดีตนั่นเองนะคะ อดีตวิถีชีวิตเรื่องของการประกอบอาชีพจะเป็นเรื่องของเกษตรกรเป็นหลัก พอเข้าใจแล้วเนาะ ต่อไปสองนะคะ ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม หมายเลขสอง นักเรียนคิดว่าจะไปเติมในตาราง ช่องไหนคะ ระหว่างวิถีชีวิตในอดีตกับวิถีชีวิตในปัจจุบัน หนึ่ง สอง สาม ตอบเลยค่ะ น่า ถูกไหมเอ่ยที่ตอบไว้นะคะ คือวิถีชีวิตในปัจจุบันนั่นเอง ต่อไปหมายเลขสาม เดินทางโดยใช้เรือเป็นพาหนะ เดินทางโดยใช้เรือเป็นพาหนะ ตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่า เป็นวิถีชีวิตในอดีตใช่ไหม ต่อไปหมายเลขสี่ วิถีชีวิตที่เร่งรีบ หมายเลขสี่ วิถีชีวิตที่เร่งรีบ ลองคิดดูซิว่ามันเป็นวิถีชีวิตของคนในอดีตหรือในปัจจุบัน ตอบพร้อมๆกัน หนึ่ง สอง สาม เป็นวิถีชีวิตในปัจจุบันนะคะ เร่งรีบ เพราะว่าเขามีเรื่องของเวลาในการทำงานเป็นตัวกำกับการดำเนินชีวิตของเขา ต่อไปห้าติดต่อสื่อสารโดยใช้โทรศัพท์ติดต่อสื่อสารโดยใช้โทรศัพท์คิดว่าเป็นอดีตหรือปัจจุบันตอบพร้อมๆกันหนึ่ง สอง สาม มันคือปัจจุบันนั่นเองนะคะอดีตจะใช้อะไรเอ่ยอ่าจดหมายนะคะ ต่อไปหมายเลขหกติดต่อสื่อสารโดยใช้จดหมายวายคุณครูเฉลยซะแล้วงั้นข้อนี้ไปเลยค่ะ ข้อหกนะคะอดีต และเจ็ดล่ะคะทอผ้าขึ้นใช้เองเป็นวิถีชีวิตใน อดีตนะคะถูกต้องทุกคนไหมเอ่ยทุกคนถูกไหมน่าจะถูกนะคะทีนี้มาดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเอ่อการแต่งกายการประกอบอาชีพ ด้านอาหารความสัมพันธ์แล้วก็ด้านการติดต่อสื่อสารซึ่งเราจะมาดูนะทั้งห้าด้านในวันนี้นะคะ มาดูการแต่งกายก่อนอดีตจะเป็นลักษณะเสื้อผ้า เราจะทอเองนะเครื่องทอผ้า นะทอเองใช้เอง เสื้อผ้าก็จะ ย้อมเองด้วยนะคะ เราจะใช้สีจากธรรมชาติมาย้อม สีธรรมชาติมีอะไรบ้างต้นครามจะใช้จะเป็นจะได้สีฟ้าสีฟ้าครามนะคะ ถ้าเราต้องการสีเหลืองเราก็ได้มาจากดอกดาวเรือง ถ้าต้องการสีน้ำตาลมาจากเปลือกสะเดาหรือถ้าต้องการสีชมพูมาจากกาบมะพร้าวนะคะ ทีนี้ปัจจุบันการซื้อเสื้อผ้าก็จะเป็นในลักษณะของเสื้อผ้าสำเร็จรูป นี่คือยุคปัจจุบันสั่งเสื้อผ้าสำเร็จรูปมาใส่ได้เลย แล้วก็การแต่งกายก็จะเป็นลักษณะของ สมัยนิยมนะคะแล้วก็สีก็จะใช้สีจากสีย้อมผ้าไม่ใช่ใช้จากสีธรรมชาติ นะสีธรรมชาตินอกจากนำมาย้อมผ้าแล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าเอามาทำอะไรได้อีก อ่านักเรียนน่าจะรู้เนาะเพราะว่าผู้ปกครองนักเรียนอาจจะเคยทำให้เห็นอย่างเช่นสีเขียวขนม ก็ใช้สีเขียวเอามาใบเตยมาทำขนมใช่ไหมล่ะอัญชันอย่างเงี้ยทำขนมชั้นอย่างเงี้ย นะคะ มาดูเรื่องของการประกอบอาชีพนี่คือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการประกอบอาชีพ เห็นว่าอดีตลักษณะของการทำนาก็จะใช้ วัว นะไถนาแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนามาไม่ใช้วัวและใช้รถไถแต่ลักษณะเป็น รถไถแบบเนี้ย เดินไถบ้างละ ปัจจุบันนี่รถไถแบบนี้เลยใหญ่ขึ้นนะคะใหญ่ขึ้น การใช้แรงงานในการเก็บเกี่ยวข้าว ที่คุณครู เรียนเมื่อชั่วโมงที่แล้วจะเป็นลักษณะการลงแขกแต่ปัจจุบันจะใช้รถรถเกี่ยวข้าวนะคนเดียวเองใช้รถยนต์อันนี้เกี่ยวข้าวหลายคนแต่ มันบ่งบอกถึงความสามัคคีแล้วก็ค่าใช้จ่ายมันก็จะน้อยด้วยแต่อันเนี้ยคนเดียวค่าใช้จ่ายมันก็จะมากเพิ่มขึ้นนะคะ อ่า การพายเรือขายสินค้า ปัจจุบันนี่ใช้เทคโนโลยีในการขายสินค้าที่เรียกว่าสินค้าออนไลน์เห็นไหมมันมีการเปลี่ยนแปลงที่แบบ เปลี่ยนแปลงแบบโอ้ใช้เทคโนโลยีล้วนๆเลย แต่ปัจจุบัน การขายสินค้าเขาก็มีการแบบเขาเรียกว่าตลาดจำลองขึ้นมาขายนะคะ ใช้เรือเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นคนเราก็มักจะย้อนกลับไปดูอดีตเหมือนกันว่า มันมีความบางทีก็ไปถ่ายรูปด้วยไหมตลาดตลาดน้ำตลาดน้ำดำเนินสะดวกใช่ไหม จะมีการค้าขายทางเรือ การใช้พนักงานโรงงานนะเป็นหลัก อาหาร อาหารที่รับประทานจะเป็นสิ่งที่หาง่ายในชุมชน อย่างที่บอกบกปลูกผักในสวนครัวก็จะมาเอามาประกอบอาหารรับประทานเอง แต่ปัจจุบัน ไม่ได้ปลูกผัก ก็เลยไม่ได้ประกอบอาหารเอง ประกอบกับอาชีพที่เร่งรีบ ก็จะเป็นลักษณะการสั่งอาหารผ่าน ทางโทรศัพท์นะคะ เรียกว่าสั่งออนไลน์ อาหารก็จะเป็นลักษณะ รับ รับวัฒนธรรมมาจาก ตะวันตกนะคะ เป็นพิซซ่า เป็นแฮมเบอร์เกอร์ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นอาหารของอดีต คนในยุคการดำเนินชีวิตในอดีตก็จะเป็นเห็นไหมประกอบกินเอง ใส่อาหารก็จะใส่ปิ่นโต นะคะ น่ากินจน ความสัมพันธ์อดีตใช้ชีวิตที่เรียบง่ายพึ่งพาอาศัย ปัจจุบันเป็นชุมชนเมืองมากขึ้นก็จะมีการใช้ชีวิตที่เร่งรีบเนี่ยนี่คือภาพในอดีตดูออกไหมเอ่ย เขาจะอยู่กันอย่างเงียบง่ายเรียบง่ายสงบนะคะมืดพอเย็นก็จะบ้านใครบ้านมันประกอบเข้าเข้าครัวทำอาหารกินข้าว พอพบค่ำก็จะพูดคุยกันเล็กน้อยแล้วก็คุยกันในภายในครอบครัว แต่ในยุคของปัจจุบันก็การเดินทางมืดแล้วยังเดินทางกลับบ้านไม่ถึงบ้านกันเลย ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวอดีต ความสัมพันธ์ก็จะอบอุ่นนะพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายาย ปัจจุบันนี่ค่ะ เป็นเรื่องจริงๆเลย ของใครของมันสังคมก้มหน้าเป็นอันนี้น่ากลัวนักเรียน ไม่มีเรื่องทุกข์เรื่องสุขอะไรก็ไม่พูดคุยกัน เพราะว่ามัวแต่ไปคุยกันทางโทรศัพท์ ไม่ได้คุยกันคนกับคนภายในครอบครัว การติดต่อสื่อสารอดีตก็จะเป็นปัจจุบันอดีตก็จะเป็นจดหมาย ปัจจุบันก็จะเป็นลักษณะของโทรศัพท์ จริงอยู่อันนี้ก็ ค่อนข้างช้านะกว่าจะถึงวันสองวัน แต่เราจะ มีความรอบคอบในการเขียนจดหมาย กลั่นกรองการเขียนจดหมาย นะคะ ส่วนโทรศัพท์นี่เราบางทีก็พูดออกไปเลย ไม่ได้ กลั่นกรองคำพูดออกไป แต่ข้อดีคือมันจะไวติดต่อสื่อสารกันได้เร็วขึ้นนะคะ สรุปได้ว่าในอดีตยังไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากนัก คนพึ่งพาอาศัยธรรมชาติต่อมาปัจจุบันมีความเจริญมากขึ้น ก็ส่งผลให้การดำเนินชีวิตในด้านต่างๆนั้นมันเปลี่ยนแปลงนะคะ อ่ะกิจกรรมค่ะท้ายบทเรียน เรียนเขียนวันที่แล้วใช่ไหม แล้วก็เขียนข้อหนึ่งถึงข้อห้านะคะ ข้อหนึ่งถึงข้อห้าตอบมีแบบทดสอบห้าข้อให้นักเรียนได้ลองทบทวนเรื่องราวที่เรียนไปแล้วนะคะ ข้อหนึ่งถึงข้อห้าเมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วมาดูข้อหนึ่งเลย นักเรียนถ้ายังไม่เสร็จนักเรียนก็ ย้อนกลับไปดูเองนะคะ มาดูข้อหนึ่งวิถีชีวิตในอดีตมีลักษณะอย่างไร ข้อหนึ่งนะคะวิถีชีวิตในอดีตมีลักษณะอย่างไรก็มีการรับวัฒนธรรมจากต่างชาติขอใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยคอพึ่งพาอาศัยธรรมชาติอ่ะนักเรียนเลือกข้อกอหรือข้อขอหรือข้อคอ แล้วก็เอาไปใส่ในข้อหนึ่งเลยนะคะเอาเฉพาะกขหรือคอ เลือกนะคะ ต่อไปข้อสองข้อใดเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัย ข้อใดเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัยก็การใช้รถไถนาแทนกระบือขอการเกี่ยวข้าวโดยใช้แรงงานคนคอการเขียนจดหมายถึงเพื่อนอ่ะเลือกเลยนะคะระหว่างข้อกอข้อขอหรือข้อคอ ต่อไปข้อสามการเปลี่ยนแปลงจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน ในข้อใดถูกต้องกเปลี่ยนจากอาชีพเพาะปลูกมาทำงานโรงงานขเปลี่ยนจากการซื้อเสื้อผ้าสำเร็จรูปมาทอผ้าใช้เองคเปลี่ยนจากสื่อสารโดยใช้โทรศัพท์มาเป็นจดหมาย เลือกเลยนะคะก ขหรือค ต่อไปข้อสี่ในปัจจุบันมีการดำเนินชีวิตในลักษณะอย่างไร ก็มีชีวิตที่เร่งรีบขอมีความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายข้อมีลักษณะครอบครัวใหญ่อ่ะเลือกเลยนะคะ กขหรือคพิจารณาดู ข้อห้าการเดินทางในอดีตใช้สิ่งใดเป็นพาหนะอดีตนะคะกรถขเรือคเครื่องบิน อ่ะเลือกนะคะห้าข้อก็หมดแล้วถ้านักเรียนไม่ทันนักเรียนก็สามารถย้อนกลับไปดูข้อหนึ่ง ต่อตอนต้นสไลด์ได้นะคะก็หวังว่านักเรียนคงเรียนรู้แล้วน่าจะมีความรู้นั้น มาทำแบบทดสอบนี้ได้นะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณข้อมูลและภาพจากมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะคะโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะ ทุกสไลด์นี้ก็ได้ความอนุเคราะห์จากมูลนิธินี้ละค่ะก็ ก่อนอื่นก็ จบแล้วนะคะพบกันในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ